รักด่วน
มาถึงช่วงนี้นะครับทั้ง3ท่านนั้นจะได้พบกับ3สาวโสดตัวจริงจะมายืนให้เราได้ยนโฉมกันนะครับแต่ผมยังไม่ให้เห็นหน้าแบบชัดๆผมยังมีหน้ากากปิดบังใบหน้าที่แท้จริงของพวกเธอกันอยู่พร้อมที่จะพบกับพวกเธอแล้วหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกับพวกเธอกันเลยครับในช่วงหน้ากาก ขอต้อนรับทั้ง3สาวโสดนะครับเข้าสู่รายการรักด่วนนะครับเชิญลงมาด้านล่างทั้ง3ท่านเลยครับเชิญครับ ผมขออนุญาตพูดคุยแต่ละท่านไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากคุณต้อก่อนนะครับคุณต้อเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยทำงานเป็น organize ด้วย ลักษณะของงานของเรามันเป็นยังไงครับ
ก็ทำ produce หมดเลยทำทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็คือถ้าทำเองได้หมดก็จะทำเองตั้งแต่ทำเวทีทาสีฉากจัดไฟ
โอ้โหเท่าที่ดูลักษณะงานของคุณตอนี่ก็จะยุ่งยากมากมีความรับผิดชอบหลายด้านมากเลย
ค่ะ
แล้วทำไมมันยังไม่มีแฟนเป็นเพราะว่างานที่ยุ่งแบบนี้อยู่หรือเปล่าฮะเลยมันทำให้เราไม่มีแฟน
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าอะไรค่ะเป็นเพราะว่า เลือกเยอะหรือว่าไม่มีให้เลือกไม่รู้
ที่บอกนะครับนอกจากทำงานเก่งแล้วนี่นะครับคุณต้อยังทำเบเกอรี่เก่งอีกด้วยและในวันนี้นะครับคุณต้อก็ทำเบเกอรี่มาให้ทั้ง3หนุ่มโสดได้รับประทานได้ชิมกันด้วยนะครับอ่ะไปชิมเบเกอรี่ของเธอกันเลยครับ อันนี้คุณต้อทำมาเมื่อไหร่ครับ
ทำมาเมื่อเช้าค่ะอันนี้พิเศษมากเพราะว่าคนอื่นเขาทำเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบกรอบนอกนุ่มในแต่อันนี้จะเละข้างนอกแข็งข้างในค่ะ
<laughs> คุณเป้นี่เขาเปิดโรงเรียนสอนทำขนมสไตล์ฝรั่งเศสด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ชิมขนมคุณต้อแล้วเป็นยังไงบ้าง
รสชาติละมุนมากเลยครับ
ระหว่างที่คุณเป้กับคุณแบทกำลังชิมเล็กๆเนี่ยนะฮะ คุณสิทธิ์กินหมดแล้วฮะ คุณสิทธิ์เดี๋ยว คุณสิทธิ์อร่อยไหมฮะ
ครับอร่อยมากครับ
คุณแบทอร่อยไหมฮะรสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากครับ
อร่อยนะฮะ
ถูกปากมากครับ
มาที่ท่านที่2นะครับสาวโสดของเราคุณหมิงครับนอกจากเป็นคนธรรมะธรรมโมแล้วเนี่ยยังมีธุรกิจเกี่ยวกับความงามด้วยตอนนี้ทำอะไรอยู่เกี่ยวกับความงามครับ
ค่ะทำเกี่ยวกับครีมค่ะครีมรักแร้ขาวค่ะ
อะไรนะครับ
ครีมรักแร้ขาวค่ะ
มันขายดีมากไหมครับ
ขายดีมากคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นส่วนที่ผู้หญิงแล้วก็อีกหลายเพศที่เหมือนไม่กล้าที่จะไปซื้อหรือบอกใครแล้วคือเสียงตอบรับดีมากค่ะ
ผู้ชายที่เราชื่นชอบเนี่ยที่จะต้องมาเป็นแฟนของเรา
ค่ะ
เอาส่วนตัวของคุณหมิงเองเนี่ยนะครับชอบผู้ชายแบบไหน
มิงชอบผู้ชาย รักครอบครัวค่ะ
อือฮึ
การที่รักครอบครัวมันทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจแล้วก็ เขาจะรักเรา
ครับ
แล้วเขาก็ต้องรักพ่อแม่เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ นะครับชายโสดครับผมบอกข้อมูลเพิ่มเติมของคุณหมิงอีกข้อหนึ่งนะครับ เธอเป็นอดีตนางงาม เป็นอดีตนางงามนะครับแต่ผมไม่บอกว่าเวทีไหน แต่เดี๋ยวผมจะให้เธอโชว์ความสามารถในการเดินแบบเดินแฟชั่นและเราก็จะพอรู้ครับว่าเธอมาจากเวทีนางงามเวทีไหน พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
มีท่าประจำ
เชิญคุณหมิงครับ อ๋อมันจะมีท่าประจำนะครับ
ทำไมทุกคนต้องอึ้ง
เป็นยังไงบ้าง เห็นลีลาการเดินแฟชั่นเดินแบบของคุณหมิงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ประทับใจครับ
โอ้ คือคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเห็นสายตาคุณแบทเหมือนกับที่ผมเห็นหรือเปล่านะฮะ ตาของเขานี่ปกติแล้วจะตาไม่ค่อยโตมากแต่พอพูดถึงสาวๆด้านหน้าเนี่ยตาเขาจะเบิกโพลงเลยนะฮะ แบบสดใสขึ้นมานะฮะทันทีทันใดโลกสวยเลยเดี๋ยวมาถึงท่านที่3นี้นะครับคุณแพรว
ค่ะ
นะครับคุณแพรวอย่างที่บอกครับคุณแพรวตอนนี้ทำอาชีพแอร์โฮสเตสอยู่
ค่ะ
นะครับและกิจกรรมที่ชื่นชอบก็คือการยิงปืน
ใช่ค่ะ
ทำไม ถึงสนใจกีฬาการยิงปืนครับเพราะว่าปกติแล้วผู้หญิงไม่ค่อยยิงปืนกันเท่าไหร่
พอดีแบบว่าได้มีโอกาสค่ะได้ไปแบบลองยิงปืนดูนะคะแล้วก็รู้สึกว่า มันได้ใช้สมาธิก็เลยชอบค่ะ
คุณแพรวครับอาชีพหลักของคุณแพรวเนี่ยคือแอร์โฮสเตส
ค่ะ
ปกติผมว่าแอร์โฮสเตสเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องบริการ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เจอคนมากมาย
ค่ะ
ทำไม ในเมื่อเราเจอคนมากมายขนาดนี้เราถึงยังไม่มีแฟนอีกครับ
อาจจะแบบว่าเจอคนเยอะก็จริงแต่ยังไม่มีใครที่ถูกใจยังไม่มีใครที่แบบคุยแล้วคลิกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเราชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบผู้ชาย อบอุ่นดูเป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะ
คุณแพรเป็นคนที่ชอบยิงปืน
ค่ะ
หลายท่านอาจจะยังไม่เห็นความสามารถของเขาวันนี้รายการของเราครับนำปืนกีฬาชนิดนี้มาให้กับคุณแพรวได้ทดสอบฝีมือกัน มาเลยครับเชิญครับคุณแพรวครับ
บาเลต้า
โทษนะคะ
คุณแพรวครับระวังนะครับขอผมไปทางด้านนู้นก่อนนะครับคุณแพรว มา นี่ฮะ โอ้โห โอ้ย เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับคุณแบท
ครับผม
คุณถึงกับคลายเนคไทไปเลยเหรอฮะ มันเริ่มอึดอัดใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้อากาศในสตูยังหนาวๆอยู่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วครับ
เริ่มร้อนแล้วนะฮะหลังจากที่ทั้ง3ท่านนะครับได้เห็นความสามารถของสาวโสดของเราในค่ำคืนนี้แล้วนะครับถึงเวลาแล้วครับที่พวกเรานั้นจะต้องลงคะแนนให้ความประทับใจกับพวกเธอ ถ้าพร้อมแล้ว ลงคะแนนครับ
การลงคะแนนเนี่ยคิดว่าจะได้เท่าไหร่คะของคุณต๊อ
100เลยมะ100คะแนนเต็มเถอะ
อย่าได้กัก100เลย
100เลยแล้วกันครับ
เป็นยังไงคะคิดว่าคุณหมิงเนี่ยจะได้คะแนนสูงสุดเลยไหมจากผู้หญิงทั้ง3คน
แน่นอนครับ
ฟันธงไปเลย
ฟันธง
ตอนนี้คุณผู้ชายกำลังจะลงคะแนนมั่นใจในตัวคุณแพรวมากแค่ไหนสมมุติว่าคะแนนเต็ม100คุณคิดว่าเพื่อนคุณจะได้เท่าไหร่
ไม่เต็มหรอกครับแต่แค่ top
top มาก
มาถึงในช่วงนี้นะครับผมจะให้หนุ่มของเรานั้นทำความรู้จักกับสาวๆนะครับได้มากยิ่งขึ้นโดยการพูดคุยกับเธอนะครับโดยในช่วงนี้นะครับคุณอยากจะรู้อะไรอยากจะถามอะไรถามได้เลยนะครับมีเวลาพูดคุยกับเธอคนละ15วินาทีเท่านั้นพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกับช่วงนี้เลยครับช่วงคุยด่วน
ช่วงคุยด่วน หนุ่มๆจะได้คุยกับสาวๆในเวลาอันจำกัดหนุ่มๆควรรีบถามเรื่องราวที่อยากรู้ก่อนเวลาจะหมดลง
ขอเชิญสาวโสดท่านแรกเลยครับคุณต๊อครับ
สาวคนแรกคุณตอหนุ่มๆจะถามอะไรเกี่ยวกับตัวเธอ
และชายโสดท่านแรกที่มีโอกาสถามนะครับก็คือคุณสิทธิ์มีเวลา15วินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ชอบทำอาหารใช่ไหมครับ
ชอบค่ะ
กับข้าวทำได้ใช่ไหมครับ
ทำได้แต่ทานได้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
กระเทียมสับเป็น
ได้ค่ะ
พริกสับเป็น
เด็ดเป็นปลูกได้ด้วยค่ะ
มะนาวใช้เป็น
ใช้เป็นอยากทำอะไรอะคะ
ทำน้ำปลาพริกกับผมกินได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
หมดเวลาครับ เชิญคุณสิทธิ์ครับผมสงสัยคุณมากเลยคุณถามพริกมะนาวน้ำปลาคุณจะเอาไปทำอะไรครับ
มันเป็น basic ของอาหารไทยเนี่ยใช่ไหม
อ๋อแสดงว่าคุณเป็นคนชอบทานอาหารไทย
ครับ
เอาละครับมาถึงโอกาสต่อไปในการถามคำถามกับคุณต้อนะครับคุณเป้เชิญเข้าประจำที่เลยครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ชอบออกกำลังกายหรือเปล่าครับ
ชอบค่ะ
ว่ายน้ำเป็นไหมครับ
ไม่เป็นค่ะ
ชอบช้อปปิ้งหรือเปล่าครับ
ชอบค่ะ
ชอบสุนัขหรือเปล่าครับ
เลี้ยงได้ค่ะ
แล้วแมวล่ะครับ
เลี้ยงด้วยกันได้ก็โอเคค่ะ
ครับชอบทำอาหารญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ
ชอบทานได้ไหม
หมดเวลาครับเชิญคุณเป้กลับเข้าที่นั่งนะครับรู้สึกจะเป็นคนชอบทานจริงๆนะครับเพราะว่าดูจากหุ่นแล้วพอลุกขึ้นมารู้เลยว่าเป็นคนทานเก่งนะฮะ นะครับอ้าวมาถึงท่านสุดท้ายแล้วเชิญคุณแบทเข้าประจำที่ครับเช่นเดียวกันนะครับ15วินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
สีที่ชอบคืออะไรครับ
สีขาวค่ะ
สีขาวกีฬาที่ชอบอะครับ
โยคะค่ะ
โยคะขนมที่ชอบทานนะครับ
เค้กค่ะ
เค้กครับแล้วก็ทะเลภูเขาน้ำตกชอบไปไหนครับ
ก็ถ้าไปได้หมด
หมดเวลาครับไปได้หมดครับแต่ตอนนี้คุณต้องกลับไปนั่งที่เดิมครับคุณแบทครับพอแล้วครับคุณส่งสายตาตลอดเวลาเลยผมไม่ยอมนะฮะคุณต้อผมเขินหมดเลยนะครับคุณแบทต้องขอขอบคุณคุณต้อนะครับขอบคุณมากครับ มาถึงสาวโสดท่านต่อไปครับที่หนุ่มๆของเรานั้นจะมีโอกาสได้ตั้งคำถามกับเธอนะครับขอเชิญคุณหมิงครับ
คนต่อมาคุณหมิง สาวที่มีดีกรีเป็นถึงนางงาม มาดูซิว่าหนุ่มๆจะถามอะไรเธอบ้าง
กลับมาที่คุณสิทธิ์ คงมีคำถามค้างคาใจอยู่มากมายคุณสิทธิ์พร้อมนะครับ
ครับพร้อมครับ
เข้าประจำที่เลยครับ คุณสิทธิ์คุณทำอะไรครับ คุณจะถอดรองเท้าทำไมครับคุณสิทธิ์
เริ่มถามได้ไหมครับ
อ๋อโอเคขอโทษครับ
ครับ
มีเวลา15 วินาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
อย่างนี้ดีกว่านะ
ค่ะ
ศีลห้ากับศีลแปดนี่ต่างไงครับ
โอ้โหนี่มาเป็นธรรมะมากเลยศีลห้านี่คือคนเรามนุษย์ก็ถือได้ใช่ไหมคะ
หมดเวลาครับ
โอ้ ก็มาอยากเรียนรู้ธรรมะอยู่พอดีเลย
คุณสิทธิ์
ครับ
คุณมีเวลา15 วินาทีแค่ถอดรองเท้าคุณก็5 วิแล้ว
ก็ผมต้องถอดก่อน
และกว่าคุณจะนั่งขัดสมาธิกว่าคุณจะเริ่มถาม ผมรู้แล้วทำไมคุณยังโสดอยู่เนี่ย เอาเชิญคุณสิทธิ์กลับเข้านั่งครับที่เดิมครับโอ้มาถึงคุณเป้ครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเข้าประจำที่ครับ มีเวลา15 วินาทีถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
ชอบแต่งตัวไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบสีอะไรครับ
ชอบสีชมพูค่ะ
แล้วชอบไปเที่ยวที่ไหนครับ
เที่ยวแบบไหนคะ
ตามที่ธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ
ชอบเที่ยวทะเลค่ะ
ชอบดูหนังไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบกินกาแฟไหมครับ
ไม่ชอบไม่ทานกาแฟ
ครับ
เอาละครับหมดเวลานะครับแหมก็ถามได้พอสมควรนะครับมากกว่าคุณสิทธิ์ตั้งเยอะเลยนะครับ <laughs> ขอเชิญกลับเข้าประจำที่ครับคุณแบท
ครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เชิญเข้าประจำที่ครับ อย่าถอดรองเท้าหรือว่าถอดเสื้อถอดกางเกงอะไรนะฮะ
โอ้โห
ห้ามนะครับ
เหมือนรู้ใจเลย
เหมือนรู้ใจ เอาละครับมีเวลา15 วินาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา
จบมัธยมที่ไหนครับ
เตรียมอุดมศึกษาค่ะ
ครับผมแล้วจบปริญญาตรีที่ไหนครับ
ธรรมศาสตร์ค่ะ
ปริญญาโทเหรอครับ
จุฬาค่ะ
เหมือนผมเลยครับผมก็จบโทจุฬาเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
ยินดีได้เจอเพื่อนค่ะ
แล้ววัดที่ชอบไปอะครับ
ชอบไปวัดตามต่างจังหวัดค่ะ
ตามต่างจังหวัดเพราะอะไรครับ
เพราะว่าอยากไปช่วยเหลือ
หมดเวลาครับ ลงท้ายด้วยว่าชอบไปวัดตามต่างจังหวัด
ครับผม
แต่คุณแบทชอบไปวัดแถวรัชดาครับ คุณแบทครับเป็นคุณแบทครับ โอ้โหแล้วก็ต้องขอบคุณคุณหมิงด้วยนะครับขอบคุณมากครับ มาถึงสาวโสดท่านสุดท้ายแล้ว คุณแพรวครับ
มาดูคำถามที่หนุ่มๆจะถามคุณแพรวสาวแอร์โฮสเตสคนนี้กันครับ
ในรอบนี้กับคุณแพรวนะครับผมจะเป็นตัวแทนชายโสดทั้ง3ท่านมาถามคุณแพรวเองเลยนะฮะ แหมคุณสิทธิ์ค้อนผมใหญ่เลยนะฮะคุณสิทธิ์นะฮะ คุณสิทธิ์พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเข้าประจำที่ครับ ตั้งสติให้ดีครับอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับน้องแพรวนะครับเตรียมตัว15วินาทีถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมปะ
พร้อมค่ะ จะวิ่งหรือเปล่า
จับเวลาครับ
ปืนสั้นปืนยาวครับ
ปืนสั้นค่ะ
เหรอครับ เป็นลูกโม่หรือเป็น semi-automatic ครับ
ลูกโม่ค่ะ
เป็น Smith & Wesson หรือว่าจะเป็น Colt ครับ
คืออะไรคะ
อ๋อเป็นยี่ห้อครับผม เป็น single action หรือ double action ครับ
ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นนั้นนะคะ
อ๋อ เชิญคุณสิทธิ์กลับเข้าประจำที่นะครับ ถามแต่เรื่องอาวุธแหมท่าทางคนนี้จะน่ากลัวจริงๆนะฮะอ่ะมาถึงคุณเป้เชิญครับเข้าประจำที่เลย มีเวลา15วินาทีเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
ชอบส่วนไหนของร่างกายตัวเองมากที่สุดครับ
น่าจะเป็นจมูกมั้งคะ
ครับชอบไว้ผมสั้นหรือว่าผมยาวครับ
ผมสั้นค่ะ
ชอบ ไปเที่ยวที่ไหนครับหมายถึงในธรรมชาติครับ
ธรรมชาติน่าจะเป็นภูเขาค่ะ
หมดเวลาครับโอ้โห อ่ะเชิญคุณเป้กลับเข้าประจำที่ก่อน มาถึงท่านสุดท้ายแล้วครับคุณแบทครับ15วินาทีเช่นเดียวกันครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา
เป็นแอร์สายการบินไหนครับ
ไทยเวสเจ็ตแอร์ค่ะ
เครื่องรุ่นที่ชอบคือเครื่องรุ่นอะไรครับ
A320 ค่ะ
A320 ถ้ามีแฟนแล้วอยากให้แฟนพาไปที่ไหนครับ ไปดินเนอร์
ไปไหนก็ได้ค่ะ
อ๋อ เอาละครับเชิญคุณแบทกลับเข้าประจำที่ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณแพรวนะครับ ตอนนี้ชายโสดทั้ง3ท่านนะครับก็ได้พูดคุยเพื่อทำความรู้จักกับสาวโสดของเราทั้ง3ท่านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญครับที่พวกคุณจะต้องลงคะแนนให้ความประทับใจกับสาวทั้ง3ท่านถ้าพร้อมแล้ว เชิญลงคะแนนครับ
นี่เป็นการลงคะแนนครั้งสุดท้ายแล้วคิดว่าคุณตอเพื่อนของคุณเนี่ยจะคว้าคะแนนที่สูงสุดมาได้ไหมคะ
ได้นะยังมั่นใจอยู่
เดี๋ยวดิฉันจะรอดูคะแนนนะ
รอดูเหมือนกัน
คะแนนของคุณผู้ชายที่จะให้คุณหมิงเนี่ยจะเยอะขึ้นกว่าเดิมไหมคุณแม่
จากคำถามเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
เยอะค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันดีกว่าว่าเธอจะให้คุณหมิงสักเท่าไหร่นะคะ
ได้เลยครับ
คอยลุ้นช่วยลุ้นกัน
คิดว่าหลังจากที่คุยไปเนี่ยคิดว่าคะแนนเนี่ยสมมุติว่าจากเดิมเท่านี้มันต้องเพิ่มแน่นอนหรือเปล่า
แน่นอนแน่นอน
จาก3รอบนะครับที่หนุ่มโสดได้ทำการลงคะแนนความประทับใจให้กับสาวโสดของเรานะครับในช่วงหน้าเราจะมาสรุปกันแล้วนะครับว่าสาวโสดท่านไหนที่มีคะแนนความประทับใจมากที่สุดแน่นอนครับเขาจะได้ผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปตอนนี้พักสักครู่นะครับและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามหาความรักกันต่อครับ และคะแนนสะสมความประทับใจมากที่สุด ได้แก่
รักด่วน